ท่านต้องมั่นใจแล้วท่านถึงมา
ทำไมเอาองค์นี้มาท่านเป็นลูกคนรวย หรือว่าอะไรทำไมมีสิทธิพิเศษมาท่าทางจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ย
แต่เป็นห่วงพระอาจารย์เพราะว่าพระอาจารย์ตัวใหญ่
เพราะด้วยน้ำหนักท่านผมเข้าใจว่าประมาณ160 โล
เฮ้ย200 กว่า
200 กว่าใช่ไหม
มหัศจรรย์มากเป็นบิ๊ก BUDDHA
ทีแรกหนูก็คิดว่า ถ้าท่านเดินไม่ได้นี่เราจะทำยังไง
ด้วยรูปร่างลักษณะอย่างคือใครเห็นก็ต้องกลัวว่าต้องดูแลตลอดเส้นทางหรือเปล่า
ผมว่าพระอาจารย์อ้วนเป็นพระอาจารย์ที่มุ่งมั่น
เรายังแพ้เลย แพ้พระอาจารย์อ้วน
ทุลักทุเลพอสมควรแล้วก็ต้องขึ้นเขาลงห้วยอะไรพวกนี้สูงๆต่ำๆ
ตัวท่านเองวางแผนดี
พระอาจารย์อ้วนไปตรงไหนก็ตามเนี่ยสร้างรอยยิ้มให้
มาดู chocolate BUDDHA
ทึ่งมากทึ่งมากศรัทธาเลย
ผมว่าท่านแน่มาก
ตอนแรกเห็นนึกว่าท่านเป็นเณร
เป็นสิ่งเดียวที่ในคณะไม่มีใครทำได้นอกจากพระอาจารย์อ้วน
เดินทีละก้าวด้วยก้าวทีละขั้น
ท่านไปอย่างมีสติก้าวย่างอย่างเชื่องช้า
แต่ดูแล้ว ร่างกายของท่านปรับสมดุลได้แล้วเพราะว่าท่านมีฐานที่มั่นคงมาก
ศรัทธาของท่านแรงมาก
ท่านสามารถไปสถานที่ที่เราไปได้ทุกที่
คนที่คิดว่ามาไม่ได้เขาคิชฌกูฏโอ้ยากลำบากไปไม่ไหว อยากให้ดูอาจารย์อ้วน
คนทั่วไปที่เห็นจะต้องแบบหนึ่งหยุดมองสองอมยิ้ม
แบบคนที่เขาดีกว่านี้แล้วเขาไม่คิดที่อยากต่อสู้กับชีวิตของเขา ก็มี
ท่านเดินท่านไม่พึ่งใครและท่านเดินด้วยสติ
ไปเรื่อย
ๆความสง่างามความเป็นสมณะ
มุงดูเป็นฝูงเลย
เดินพิจารณาตลอดทาง
แล้วจะเห็นว่าเขามีแววตาที่เพ่งจ้องแล้วเขาก็จะยิ้ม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 
พอไปเห็นขึ้นเขาคิชฌกูฏนะ คนอื่นเขาจะไปยังไงก็ช่างเขาขึ้นความรู้ค่อยๆขยับ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพระอาจารย์เหนื่อย
อัศจรรย์จริงๆอ่ะให้ขึ้นไปถึงยอดคิชฌกูฏอ่ะ
น่านับถือคือใช้วิกฤตเป็นโอกาส
เวลาเห็นปุ๊บ หมดเวลาเหนื่อยเลย
คนอีกหลายคนไม่ได้ขึ้น
ถ้าเอารูปนี้ไปขยายให้ คนที่ มีปัญหารู้เลยว่าตัวเองนะ โอ้โหปลาซิวเลยใช่ไหม
มันไม่ได้อยู่ที่ระยะทางมันไม่ได้อยู่ที่ความชัน ความยากมันอยู่ที่ ใจเราอะ
แล้วใครจะมาประมาทว่าเขาทำไม่ได้ หมดเลย ความคิดนั้นเลิกไปเลย
จะต้องรู้สึกว่าฉันต้องไปได้เหมือนกัน
แบบพวกคิดที่จะฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้นะคะแต่พอมาดูพระอาจารย์อ้วนนี่หนูคิดว่าโอ้ ท่านขนาดนี้ท่านยังทำได้เลยนะคะสุดยอดมากค่ะ
เพราะว่าท่านทำได้แล้วพวกคุณจะทำไม่ได้ได้ยังไง
ศรัทธาต่อพระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ศรัทธามุ่งมั่นที่จะไปกราบนมัสการนะ
จากที่พระอาจารย์ได้ ขึ้นเขา คิชฌกูฏมายังสถานที่พระคันธกุฎี ขององค์สมเด็จพ่อ ก็ มีความรู้สึกว่า ทั้งภาคภูมิใจที่เรามี พระองค์ท่าน เป็นต้นแบบ ของพุทธศาสนา หนทางจะขึ้นมาที่นี่ไม่ใช่ว่า อาจจะราบเรียบนะ ในสมัยอดีต ไม่มีแม้กระทั่งถนน มีแต่หินผาที่สลับซับซ้อน กว่าจะขึ้นมาถึงที่นี่ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะอย่างแสนสาหัส แต่พระองค์ได้ทรง แสดงให้เห็นแล้วว่า แม้ยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า ถ้าเรากล้าที่จะคิด ที่จะทำ มันไม่ยากเกินที่เราจะฝ่าฟันและไปถึง และครั้งหนึ่งในชีวิตความเป็นพระ ของตัวอาตมาภาพเองเนี่ย ก็อยากจะมาสักการะณดินแดนสถานที่แห่งนี้ ซึ่งถ้าถามถึงระยะทางเนี่ย แน่นอนว่ามันทั้งไกล มันทั้งสูงชัน แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและตั้งใจมั่นแล้วเนี่ย ว่า ถ้าเรามาที่นี่แล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรง ถ้าไม่เจ็บป่วยอาตมาภาพตั้งใจไว้แล้วว่า จะมาให้ถึงที่นี่และจะมาสักการะ พร้อมทั้งกับเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนว่าการมาสักการะที่นี่เนี่ย ความรู้สึกของความเหนื่อย ความรู้สึกของเม็ดเหงื่อที่ออก มันมีค่าเพียงน้อยนิด ถ้าเปรียบเทียบกับความวิริยะอุตสาหะของ องค์สมเด็จพ่อ ตรงนี้เนี่ยอาตมาภาพ ถือว่า ทำสำเร็จหน้าการมาทริปนี้ ในทริปร่วมกับ ขบวนการตาสับปะรดเพื่อค้นหาความอัศจรรย์ในแดนพุทธภูมิครั้งนี้ สาธุ
เดินไปที่วัดไทยพุทธคยา แล้วก็เดินกลับมา มีคนแก่คนหนึ่งมาถามว่า ท่านเป็นภิกษุ Thailand หรือเปล่า ท่านบอกเย่ภิกษุ Thailand มีคำหนึ่งที่บอกว่า chocolate chocolate BUDDha เราก็งงเอ๊ะ chocolate นี่มันคืออะไร เราก็งงก็ยังไม่ได้คำตอบ แต่ทีนี้พอไปถึงวันที่เราไปนาลันทา นาลันทาก็มาบอกอีกว่ามาดูchocolate BUDDha ก็เลยสันนิษฐานว่า chocolate นี่น่าจะหมายถึงความหวานหรือความอ้วนมากเกินไปหรือเปล่า